ครับผมก็ขอสวัสดีครับผม ก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูการเสียบชม ไม่ใช่การเสียบชมแต่ว่าเสียบเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็เรียกว่าการเสียบแบบนั่งแท่นนะครับผมแบบนั่งแท่นเอากิ่งต่อกิ่งเอามา แปะกันแล้วก็หนังยางรัดถุงพลาสติกคลุมนะครับผมแบบนี้คือกิ่งช่วงปลายสุดถ้าเราเสียดายนะครับผมกิ่งเล็กๆแบบนี้จะนั่งแท่นไม่ได้ ให้เราเอามา กาวนะครับผมใช้กาว อันนี้ผมครอบไปแล้วเนาะ ไม่เห็นเนาะเดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูก็แล้วกันนะให้ติดก่อนนะก็เอากาวนะเอามาติดกับกาว แล้วก็เอามาตั้งมาแบบนี้นะครับผม อีกแบบหนึ่งก็คืออันนี้แบบการผ่าริมนะ อันนี้ติดแล้วนะ อันนี้ติดแล้วเสียบหลายวันแล้วเดี๋ยวจะแกะออกพรุ่งนี้นะครับผม อันนี้ติดแล้วเดี๋ยวคืนนี้แกะ อันนี้แบบผ่าริมนะครับผม ก็มีชมให้เลือกชมเหมือนเดิมไม่ไปไหนหรอก อันนี้สวยนะไม้คู่นี้นี่ อันนี้เป็นสีขาวและสีชมพูอยู่ด้วยกันนะ อันนี้เป็นสีชมพู อันนี้ อันนี้น่าจะสีขาวนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าจะเป็นแดงหรือเป็นม่วงนะ อันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าแดงหรือม่วงนะ ถ้าม่วงก็สวยนะตัวนี้ตัวตัวตัวใหม่ถ้าแดงก็แดงสวยนั่นแหละ ก็สองตัวนี้มีสามสีนะร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ไม้สมบูรณ์ทั้งคู่เลยนะคู่นี้น่าเลี้ยงมากๆเลยร้อยเจ็ดสิบนะครับผม อันนี้จะเป็นปทุมมานะ ปทุมมาต้นนี้ความกำลังให้เอาไปเลี้ยงอีกหน่อย แล้วก็จะได้ดูดอกแล้วจะได้สวยๆเลย ไม้ความลักษณะแบบนี้นะปทุมมาต้นนี้ ก็ตอนแรกมีคุณพ่อท่านหนึ่งทำมาว่าปล่อยไหมวันนี้ปล่อยแล้ว ร้อนมาก <laughs> สองร้อยสี่สิบบาทนะเผื่อสนใจปทุมมาต้นนี้นะสวยนะปทุมมาต้นนี้ สวยมากนะ เพชรบ้านนาก็เช่นเดิมนะ อันนี้ปรับใหม่ก็แล้วกัน <laughs> สวยทุกคู่นั่นแหละนะครับผมอันนี้คู่ที่หนึ่งนะ คู่ที่หนึ่งสวยทุกคู่นั่นแหละ อันนี้คู่ที่สอง อันนี้เป็นคู่ที่สามนะครับผม สวยทุกคู่นะ ให้ผมเลือกให้ก็โอเคนะ สวยคู่ทุกคู่นะ ไปสามร้อยหกสิบบาทนะทั้งกระถางหกต้นพันสามร้อยหกสิบบาทต่อคู่ เทปนาเป็นไม้ที่จะเป็นไม้ที่สวยในวันข้างหน้านี่คู่นี้นี่สุดยอดเลยนะ ผมบอกว่าคู่ที่สามเนี่ย ดูใบสวยมาก คู่ที่สามสุดยอด คู่ที่สี่กับกิ่งเยอะๆนะ ความแน่นๆเลยเนี่ย ทุกคู่สวยหมดนะสวยหมด ก็มาเท่านี้นะครับผม เพราะว่าร้อน ร้อนมากๆเลย เมื่อคืนไม่นอนเชื่อไหมเมื่อคืนร้อนนอนไม่ได้เลยหาที่หลบที่นอนเพราะว่าบ้านผมไม่มีฝ้าเป็นบ้านแบบนี้ ร้อนไม่มีฝ้าแล้วก็จะ ดูเตี้ยๆหน่อยร้อนมากอยู่ไม่ได้ทั้งคืนต้องหาที่หลบหลบร้อน อันนี้ก็ยังร้อนนะร้อนมากๆเลยฝนไม่รู้จะตกวันไหนนะถ้าฝนตกที่ไหนก็บอกฝากมาตกที่บ้านผมด้วยเด้อมาตกที่ศรีสะเกษนะครับผม ร้อนมากครับผมมาเท่านี้นะครับผมคู่นี้นี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนี่ไม้สวยนะ อันนี้พูดตรงๆนะไปเอาที่ร้านก็ต้นละร้อยแล้วเนี่ย นะต้นนี้ <laughs> เอาที่ร้านก็ต้นละร้อยแล้วเนี่ยร้อยกว่าบาทอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ร้อยเจ็ดสิบสองต้นอันนี้สองร้อยสี่สิบก็พอ ไม้สวยโอเคขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณมากขอบคุณและ ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ